กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Defense Derby และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ดิงกับผมก็จะมารีวิวจัด top ห้า Meta Deck ในช่วงนี้ของเกม Defense Derby ผมเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้เล่นใหม่ผมเข้ามาเยอะมากๆเลยอ่าเพราะฉะนั้นผมหลายคนก็จะมีปัญหาอยู่ว่าพี่ลิงครับเราควรที่จะเริ่มจัด deck ยังไงดีผมเป็น deck standard ในการเล่นแล้วก็เป็นพวก meta ด้วยมาแน่นอนนะผมเราจะมารีวิวในส่วนของแต่ละ deck ในเรื่องของการจัดทีมกันผมรวมถึงอ่าในเรื่องของการอัพ skill passive ต่างๆว่าในแต่ละ deck ต้องอัพ passive อย่างไรถึงจะสามารถเล่นได้อย่างเต็มพลังที่สุดเราก็มาดูกันเลย โดยสำหรับคำแนะนำอย่างหนึ่งครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเล่นมาหรือว่าเป็นสายฟรีงบน้อยเติมไม่เยอะก็คือเกมนี้เนี่ยแนะนำว่าเวลาเพื่อนๆผมเลือกที่จะเล่นเผ่าใดแล้วอ่าก็แนะนำว่าควรที่จะเล่นเผ่านั้นให้ไปสุดทางเลยผมยกเว้น นอกจากเพื่อนๆผมจะมีทรัพยากรในการเปย์เยอะอันนี้ก็สามารถเล่นได้อย่างหลากหลายผมเพราะฉะนั้นอ่าเผ่าแรกที่เพื่อนๆเลือกเนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่สองปัจจัยผม อ่าปัจจัยแรกก็คืออ่าความชอบส่วนตัวชอบเผ่าไหนเป็นพิเศษก็เล่นเผ่านั้นเลยกับอย่างที่สองก็คือเปิดในช่วงแรกที่เพื่อนๆนะผมได้มาจากการเปิดพวกกระดานต่างๆถ้าเกิดว่าเผ่าไหนในช่วงแรกเนี่ยมันออกห้าดาวเยอะก็แนะนำว่าให้เล่นเผ่านั้นไปก่อนนะผมในช่วงแรกๆนั่นเองนะก็เป็นวิธีการตัดสินใจในการเลือกเผ่าในช่วงแรกนะไม่ต้องซีเรียสก็ได้เพราะว่าพอเข้าสู่ช่วงกลางเกมเนี่ยพอเพื่อนๆเนี่ยเล่นไปถึงจุดๆหนึ่งนะผมเริ่มชอบเผ่าไหนเพื่อนๆค่อยไปลงเผ่านั้นได้นะจากในส่วนของเหรียญนะผมที่เป็นเฉพาะเผ่านะอ่าแล้วก็แนะนำเทคนิคเล็กน้อยสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่เพิ่งมาเล่นนะผมในการฟาร์มหาตัวละครหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่สามช่องทางอ่าช่องทางแรกเลยผม quest รายวันอันนี้สำคัญมาก โดย quest หลักๆที่เน้นนะผมก็แนะนำว่าให้เน้นอ่าฟาร์มในส่วนของตัว quest ที่เป็นตัวสัญลักษณ์อันนี้ผมคริสตัลเผ่าเพราะว่าคริสตัลเผ่าเนี่ยมันช่วยทำให้เพื่อนๆผมสามารถหาตัวละครที่เป็นเฉพาะเผ่าที่เพื่อนๆต้องการเล่นได้ค่อนข้างง่าย ช่องที่สองครับผมกับ dungeon ประจำวันอ่าเป็น dungeon ที่จะได้เหรียญมาผมเฉพาะเผ่าประจำวันนั้นๆอันนี้ก็เป็นช่องทางที่สองสำหรับผู้เล่นสายฟรี แล้วก็ช่องทางที่สามครับผมกับการเดินทางของฮีโร่อ่าเก็บในส่วนของหอเกียรติยศนะผมรางวัลเพื่อมาแลกตัวละครก็ง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเป็นสายเติมเนี่ยเขาก็จะได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า ตัวผมสายฟรีประมาณอาทิตย์ละสองตัวโดยประมาณการนะสำหรับคนที่ลงไหวผมก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะ มาเริ่มกันกับทีมแรกเลยผมกับทีมเผ่ามนุษย์ อ่าสำหรับเผ่ามนุษย์ตอนนี้ก็แนะนำครับผมอยู่ประมาณอ่า deck เดียวนะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเล่นนะผมเล่นง่ายสุดตอนนี้ก็หนีไม่พ้นอยู่แล้วผมกับ deck ของตัวละครเมอร์แฮม
Never let go
ก็เป็นมนุษย์เวทผมที่มีความสามารถในการเพิ่มแรงโจมตีของ
learn.
unit เวทเยอะมากเป็น deck ที่เน้นเอา damage ปาหน้ามอนให้ตายเร็วๆผมแล้วก็เคลียร์ wave แบบรัวๆอ่าโถมด้วยความเร็วในการโจมตีผมแล้วก็ในเรื่องของ damage ที่หนักแน่น ในเรื่องของ unit นะผมอ่าในเรื่องของการใช้งานก็จะมีตามนี้เลย main หลักของ deck นี้ หลักๆก็ผมจะมีตัวละครสามตัวที่ควรที่จะเน้นเป็นเป้าหมายหลักครับผมอ่ะตัวแรกเลย กับนักเวทบุปผาอ่ะขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าตัวละครของนักเวทบุปผาเนี่ยเป็นตัวทำ damage ที่ดีที่สุดของผมของตัวละครในเผ่ามนุษย์อ่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรพลาดผมที่เวลามาปุ๊บเนี่ยควรจะ lead สูงนิดนึง ตัวที่สองครับผม หลายคนครับผมก็อาจจะไม่ให้ความใส่ใจแต่บอกเลยว่าแม่มดเนี่ยคือโคตรเก่งครับผมถ้าขึ้นสองดาวได้เนี่ยแนะนำว่า lead สูงไปเลยเพราะว่ามันดีมากมันสามารถกันบอร์ดตัวเองได้ดีแล้วก็ป่วนบอร์ดคนอื่นได้ดีมากไม่แพ้กัน ตัวที่สามของผมไม่หลักอีกตัวหนึ่งก็คือตัวพาราดินอาจจะดูเป็นอะไรที่เอามาทำไมผมแต่พาราดินเนี่ยเป็นตัวเอาไว้ combo กับผมกับนักเวทฝึกหัดในกรณีที่เราต้องการเร่ง damage แล้วก็เป็นหนึ่งตัวที่ ซี ซี ผมที่เผ่ามนุษย์เนี่ยแทบจะไม่มีเลยผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สำคัญมากเวลาเจอบอสแล้วหลักก็จะมีสามตัวนี้ตัวอื่นรองลงมาที่จัดนะผมก็จะมีแต่ตัวนักเวทฝึกหัด นักเวทน้ำแข็งครับผมที่เป็น ซี ซี slow นักเวทไฟที่ทำในเรื่องของการทำ damage เอ โอ อี ช่วยเคลียร์มอนนะผมที่เป็นเวทหมู่แล้วก็มอนแข็งๆเวลาที่ขึ้นสองดาวได้อเมซอนนะผมอันนี้ก็ควรใส่มาเพราะว่าเราต้องการเน้น damage ยิ่งถ้าเกิดว่าตัวละครไหนเราขึ้นสองดาวได้เนี่ยแล้วก็มีอเมซอนเนี่ยบอกเลยว่า buff ทีนึงเนี่ย damage บวกสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่คือแบบว่า damage พุ่งมากเลยนะ อีกตัวหนึ่งครับผมที่เป็นตัวทางเลือกใส่เข้ามาเป็นของเผ่าอื่นก็คือยติแคะ เนื่องด้วยหลักก็คือเผ่ามนุษย์เนี่ยมันจะมีปัญหาว่าเราไม่มีค่อยมีตัว ซี ซี เท่าไหร่เพราะฉะนั้นการใส่ยติมาก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆผมสามารถเล่นง่ายและข้อดีก็คือยติเป็นตัวเวททำให้ทำคอมเวทง่ายด้วยแต่ข้อเสียก็คือถ้ามือในช่วงแรกเน่าออกมาเป็นเยติหรือว่าออกมาเป็นอเมซอนเนี่ยตัวละครมือแฮมมันจะค่อนข้างเล่นยากมากเลยนะก็แลกกันนะผมระหว่างการมี damage ที่ overpower มากกับการที่ต้องลุ้นกับในช่วงของเปิดสองมือแรกว่าตัวละครไหนจะออกเป็นตัวดีหรือเปล่า ในเรื่องของ Artifact เผ่ามนุษย์ผมแนะนำเลยให้จัดตามนี้ชิ้นแรกครับผมยอดนิยมอยู่แล้วใส่ทุก deck ก็คือเพิ่มความเร็วโจมตี unit ชิ้นที่สองก็เหมือนกันนะผมเพิ่มพลังโจมตีของ unit แล้วก็ชิ้นที่สามครับผมอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผู้เล่นมือใหม่เนี่ยก็อาจจะไปใส่ชิ้นอื่นก่อนก็ได้ผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เริ่มมีแบบว่า Artifact เวลเยอะๆแล้วแนะนำว่าใส่หนังสือผมเพิ่ม buff ให้กับพันธมิตรเพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่ม buff พลังโจมตีให้กับเมอร์แฮมด้วยผมทำให้ทุกตัวมี damage เพิ่มขึ้นประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ คือมันเยอะมากเลยนะ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ของเกมนี้ผมเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตามนี้สำหรับ deck basic พื้นฐานผมของเมอร์แฮมการใส่ artifact และก็สำหรับการอัพในส่วนของทักษะครับผมแนะนำเลยให้เน้น buff ครับผมที่เป็นพวกเพิ่มพลังโจมตีของเผ่ามนุษย์ต่างๆอ่าสองอันนี้เป็นหลัก พลังโจมตีของฮีโร่เนี่ยก็อัพเข้ามาด้วยผมแนะนำว่าให้อัพแบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันจะดีที่สุดครับผมอย่าเพิ่งอัพแบบอันใดอันหนึ่งเพราะว่ายิ่งอัพขึ้นสูงมันใช้แต้มเยอะแล้วก็ในช่วงแรกสำหรับผู้เล่นสายฟรีหรือว่างบน้อยเนี่ยที่ไม่ได้เติมเยอะเนี่ยถ้าค่าพลังเนี่ยมันจะไม่ค่อยพอผมก็อัพเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปถัดมาครับผมหน้าสองเป็นสายเวทก็แนะนำว่าให้เน้นเป็นพวกสายเวทหลักๆไปเลยผมเพิ่มพลังโจมตีเวทแล้วก็ unit ของสายเวทแล้วก็สาย monster เหมือนเดิม อัพค่าเฉลี่ยที่ประมาณช่วงเลเวลห้าด้วยผมเพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถเคลียร์ wave ได้ไวแล้วก็ลด damage จากการโดน wave ชนได้นะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอัพแล้วอ่าแต้มเหลือผมไม่สามารถอัพต่อได้แล้วพวกเป็นแต้มสำคัญสำคัญเนี่ยก็สามารถเอาแต้มมาลงพวกอ่าลด cooldown ก็ได้ครับผมใส่มาแบบ tier นิด tier นี้ก็ได้ให้แต้มมันสามารถที่จะ control แบบพอดีพอดีพยายามใช้จ่ายแต้มให้เหลือน้อยที่สุดนะผมทุกแต้มเนี่ยบอกเลยว่าสำคัญมากนะ ถัดมากับทีม meta ที่สองครับผมกับทีมสัตว์เวทอ่าผสมหรือก็คือเป็นสัตว์เวทก็ได้ผมกับตัวละครออสบอร์น
A strange guy appears every time there's a full moon.
ออสบอร์น นี่ก็ถือว่าเป็น หนึ่งตัวละครที่กำลังนิยมฮิตเป็น meta ของตัวเผ่าสัตว์มากๆเลยผมและหลักก็คือมี
Know anything about it?
skill ที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีให้กับ unit ของเผ่าสัตว์ป่าได้แล้วก็มี skill slow หมู่อ่าทำให้เราสามารถเคลียร์ wave ได้อย่างง่ายดาย ในเรื่องของการใช้งานของตัว unit เดี๋ยวผมก็จัดได้ตามนี้เลยนะผมหลักๆก็คือเน้นตัว damage ผมที่เป็นตัวเวทหลักก็จะมีอยู่สามตัวด้วยกันผมที่เป็น main หลัก ตัวแรกเลยผมแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นตัวแพะหมอผีผมตัวทำ damage เอ โอ อี ที่น่าจะดีอันดับต้นๆเลยของเผ่าสัตว์ป่าแล้วก็สามารถที่จะเอาไว้ combo กับตัวอื่นได้ด้วย ตัวที่สองเลยผม กับตัว เวนดิโก้อ่าเป็นตัว ซี ซี ผมทำ damage เอ โอ อี อีกเหมือนกันนะผม slow หมู่อันนี้ก็จะดีมากในช่วงของท้ายเกมยิ่งเวนดิโก้เยอะโอกาสที่เพื่อนๆจะชนะในช่วงของ late game ก็จะยิ่งสูงตามไปด้วยผมเพราะว่า ซี ซี slow ผมทำให้ศัตรูเนี่ยเขามอนค่อนข้างที่จะไหลได้เร็วกว่านะอ่าก็ทำให้เราเนี่ยกันบ้านได้ง่ายกว่า แล้วก็ตัวสุดท้ายผมอ่ะกับมังกรก็เป็น damage เอ โอ อี อีกตัวหนึ่งครับผมที่เรียกได้ว่าแรงมากอ่าแต่ว่าข้อเสียคือโจมตีช้า ตัวที่ไว้โจมตีจัดการผมที่เป็นตัวเป้า target เดียวก็จะมีตัวนกฮูกขมังเวท อ่าตัว ซี ซี อีกตัวหนึ่งครับผมที่เอาไว้หยุดศัตรู stun แล้วก็เพิ่ม damage กับตัวเยติแคะ เมียวนักเวทครับผมที่เอาไว้ combo เพิ่มพลังโจมตีความเร็ว unit เอาไว้ใช้ combo คู่กับตัวละครที่เป็นช้างครับผมยืนคู่ๆกันแล้วมันทำให้ช้างเนี่ยมันปาถังเร็วแล้วมันจะกันบ้านง่าย แล้วก็สุดท้ายผมเป็นตัวที่เอาไว้กันมือเน่าช่วงต้นเกมกับลิงโจรสลัดก็คือเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งมาไม่นานครับผมมี damage ที่ overpower มาก โดย damage ก็จะแรงตามเหรียญชิปครับผมยิ่งมีชิปเยอะ damage ก็ยิ่งแรงเป็นตัวที่เอาไว้ช่วยแบกเหมือนกันในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมนะก็จะเป็น comp สไตล์นี้ผมสำหรับเผ่าสัตว์ที่แนะนำโดยสำหรับ artifact ของทีมสัตว์เวทก็อันแรกเลยผมสำคัญทุก deck เหมือนเดิมเพิ่มพลังโจมตี unit เพิ่มความเร็วโจมตีของ unit แล้วก็ตัวสุดท้ายผมกับตัวค้อนสงครามจอมสังหารยักษ์ที่ เวลาเราทำการฆ่าบอสได้เนี่ยจะฟื้นฟูเลือด เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่ต้องใส่ก็เพราะว่าเอาไว้ combo ผมที่เอาไว้ฆ่ากับตัวบอสโบลิ่งบอสสลามมันจะทำให้ฟื้นเลือดได้ผมเพราะว่าจุดด้อยของ deck นี้ก็คือช่วงต้นเกมถ้าเกิดว่ามือเน่ามาเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะเสียเลือดเยอะผมการใส่ค้อนมาเนี่ยแล้วไปเจอพวกบอสสลามเนี่ยมันทำให้เด้งเลือดกลับมาฟื้นคืนชีพได้เลยนะ ในเรื่องของการอัพทักษะครับผมหน้าแรกอ่าแน่นอนอยู่แล้วผมเป็นสายสัตว์ก็เน้นไปเลยครับผมเพิ่มความเสียหายของพวก damage เผ่าสัตว์ป่าเอาจริงๆเนี่ยตัวพลัง damage ของฮีโร่เนี่ยอัพก็ได้ครับผมเอาไว้เผื่อแบบเพิ่มพลังนิดนึงในกรณีที่ถ้าเกิดเพื่อนๆอ่าเหลือแต้มหน่อยก็อัพ damage ฮีโร่แต่เกิดไม่เหลือเนี่ยก็ไม่ต้องเน้นอัพก็ได้ผมเน้นเพิ่มพลังโจมตีเอาไว้ก่อน อ่าหน้าที่สองครับผมอ่าแน่นอนว่าเราเป็นสัตว์เวทเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เน้น comp ที่เพิ่มพลัง buff ที่เป็นสายเวทด้วยกันนะผมแล้วก็ในส่วนของ monster ก็แนะนำที่อัพเป็นเลเวลห้าเหมือนเดิมทุกแถวนะเป็นค่าเฉลี่ยขั้นต่ำ แล้วก็ถัดมากับทีมที่สามผมกับหนึ่งในทีม meta ยอดนิยมในช่วงนี้หลังจากที่ patch ใหม่ล่าสุดผม buff ความสามารถของตัวละครเผ่าทูตมาค่อนข้างเยอะกับ ทีมสายเวทนะผมทูตเวทอ่านาริน เอาจริงๆต้องบอกว่าทีมนี้นี่เป็นหนึ่งในทีมที่น่าจะโหดที่สุดแล้วผมของสายทูตในช่วงนี้ผมด้วยหลักก็คือสไตล์การเล่นเนี่ยจะเน้นเป็นเกมยื้อผมยื้อไปเรื่อยจนกว่าศัตรูเนี่ยเขาจะตายนั่นเองครับผมด้วยความสามารถของการฟื้นฟูเลือดของตัวละครฮีโร่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถแทงทนได้แบบถึกอึดทนข้อดีก็คือโอกาสในการ win rate เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยนะเพราะว่ามันเป็น meta ในช่วงนี้ผมแต่ข้อเสียก็คือเวลาเล่นต่อรอบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะการันตีว่าเกิน สิบห้า wave บวกแน่นอนผมเพราะว่ามันเป็นทีมยื้อนั่นเองนะแต่กับอีกอย่างนึงก็คือตัวละครเนี่ยมันต้องค่อนข้างที่จะหวังให้ออกเป็นตัวละครหลักนิดนึงเพื่อทำ damage ในการยื้อเกมโดยสำหรับตัวละครนะผมที่เป็น main หลักของ deck นี้อ่าก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณสองตัวด้วยกันนะผมที่เป็นตัว buff มาเลยใน patch นี้อ่าตัวแรกเลยตัว damage เอ โอ อี หมูผมอ่าสลาแมนเดอร์สลาแมนเดอร์เนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วผมเป็นตัวเคลียร์ damage หมู่ที่ดีมากด้วยสถานะที่เป็นโจมตีแล้ว burn ไฟเผาตัวที่สองตัวตีเป้าเดี่ยวที่แรงมากของสายเวทที่เป็นผู้เดี๋ยวผมก็คือตัวเงือกน้อยหลังจาก buff มาผมเรียกได้ว่าซอยจุบอสกันรัวๆคือหนึ่งหนึ่งบอสเนี่ยแป๊บเดียวบอสตายไวมากครับผม ที่เหลือตัวอื่นที่ใส่มาก็จะมีตัวแม่มดเถาวัลย์พิษเอาไว้ช่วยในเรื่องของการทำ เอ โอ อี ด้วย มีตัว ซี ซี ผมเป็นตัวโกเรมเอาไว้ stun หมู่ เอ โอ อี มีตัวฟื้นเลือดนะผมให้เหมาะกับทีมยื้อเพราะว่านารินเนี่ยมันเป็นเกมที่ต้องยื้อผมเวลาเรามีวาคิลี่มาเนี่ยก็ช่วยทำให้เราเนี่ย save ในเรื่องของ wave ในช่วงของหลังๆได้ดีขึ้น ตัวกายภาพผมก็ใส่มาเล็กน้อยผมเป็นพวก debuff อ่าอย่างเช่น ซี ซี นักธนูน้ำแข็งเอาไว้ slow ตัวฮาปี้ผมเอาไว้โจมตีเผื่อในกรณีเจอตัวที่เป็นแข็งอย่างเช่นพวกโกเลมหรือโทรเสาต่างๆทำให้เคลียร์ wave ง่ายขึ้นเอาไว้ combo กับตัวตีเดี่ยวผมอย่างเช่นตัวเงือกน้อยแล้วก็ตัวสุดท้ายอีกหนึ่ง ซี ซี เหมือนกันนะผมเอาไว้ยื้อ late game ก็คือตัวกากอยมือระเบิดก็จะเป็นประมาณนี้ผมในส่วนของการจัดตัวนารินสายเวทนะ ในส่วนของคำแนะนำของ Artifact อ่าก็ดาบครับผมใช้อยู่แล้วทุก deck ครับผมเพิ่มพลังโจมตีถุงมืออ่าใช้ทุก deck อยู่แล้วผมเพิ่มความเร็วโจมตี unit แล้วก็อันสุดท้ายผมเป็นเพิ่มอัตรา critical เพราะว่าทีมนี้เนี่ยมันต้องทำยังไงก็ได้ผมให้มี damage ในการเคลียร์มอนให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นอัตรา cri จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแต่บางคนถ้าเกิดว่าสมมติอ่าเติมหนักมากๆแล้วผมมั่นใจใน damage ว่าตัวขึ้นม่วงทุกตัวเงี้ยก็สามารถเปลี่ยนได้ผมเป็นตัวช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเลือดของผมปราสาทก็ได้เหมือนกันในแต่ละ wave ทำให้ยิ่งสามารถยื้อเกมได้นานขึ้นไปอีกนะ แล้วก็แนวทางการอัพทักษะครับผมแน่นอนว่าเป็นผู้นะผมก็เน้นไปเลยครับผมพวก damage ของ buff เผ่าทูตต่างๆ เพื่อเพื่อนๆผมสามารถโจมตีได้อย่างรุนแรงมี damage ในการเคลียร์ wave ได้ หน้าที่สองครับผมอ่าสาย monster อ่าอันนี้นำนำเลยว่าอัพที่เลเวลห้าให้หมดก่อนนะผมห้าทุกอันเป็นขั้นต่ำนะในช่วงแรกครับผมแล้วค่อยมาเริ่มทยอยทยอยอัพเพิ่มเติมผมจากพวกที่เป็นพวกสายเพิ่ม damage เวทต่างๆอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ผมในส่วนของอัพให้เฉลี่ยเฉลี่ยเวลไปก่อนเพราะในช่วงแรกสายฟรีน่าจะยังมีแต้มไม่เยอะนะ ถัดมาผมกับทีมที่สี่ผมกับทีมสัตว์สายกายภาพอ่าเป็นทีมน้องใหม่ผมที่หลายคนก็เริ่มนิยมกันมากขึ้นผมเพื่อเอาไว้ต่อกรกับทีมอันดับที่สามครับผมกับทีมเวทนารินนะผมที่เป็นเวทยื้ออันนี้ก็จะเป็นเน้นแบบสายกายภาพ damage แบบโถมใส่หน้าเลยผม wave clear แบบรัวๆด้วยหลักๆครับผมนิยมนิยมก็ใช้ใช้เป็นตัวละครเอล่าผมที่มีความสามารถในการเพิ่มโอกาสติดคีแล้วก็เพิ่ม damage คีบอกเลยว่าเคลียร์ wave เร็วมาก ข้อดีก็คือทำ damage ผมเป้าเดียวหรือโคตรแรงแต่ว่าข้อเสียคือถ้าเกิดว่าตัวไม่ค่อยดีเนี่ยเวลาเจอ wave หมู่มาเนี่ยทีมสัตว์กายภาพมันจะเล่นยากนิดนึงผมเพราะว่ามันจะเคลียร์ไม่ทันนะแต่ถ้าเกิดว่าดาวขึ้นเยอะก็ไม่มีปัญหาเช่นกันนะผม ในเรื่องของอ่าการใช้งานของตัว unit ของทีมนี้ก็จะเน้นตัวสัตว์ที่เป็นกายภาพเป็นหลักอ่าสำหรับ main หลักของ deck นี้เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสามตัว อ่าตัวแรกเลยผม ซี ซี damage หลักครับผมที่สำคัญมากกับตัวลิงโจรสลัด ตีโคตรแรงครับผมถ้าเกิดยิ่งติดคีเนี่ยบอกเลยว่าดอกหนึ่งนี่ยิงเป็นหมื่นเลยนะแล้วก็มีโอกาสในการติดคีของทีมนี้ค่อนข้างสูงอยู่แล้วเพราะว่าเรามีตัว buff ช่วยคีมานะ อีกตัวหนึ่งครับผมอ่าตัว damage ตัวที่สองครับผมของทีมนี้กับตัววินดี้ครับผม ก็เหมือนเดิมครับผมคล้ายๆกับลิงแต่ว่ามันจะมีข้อเสียลงมานิดนึงครับผมก็คือมันมีเงื่อนไขว่าต้องติดคีแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้กับตัวละครเอล่าที่เพิ่ม buff buff คีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาผมทำให้กลบข้อด้อยของตรงนี้ไป อ่าตัวที่สามครับผมตัวหมาป่า เป็นหนึ่งตัวที่พลาดไม่ได้เลยผมถ้าเกิดว่าพี่ขึ้นสองดาวได้เมื่อไหร่บอกว่าสับกันแบบรัวๆ damage นี่โถมมาเยอะมากครับผม แล้วก็ตัวอื่นเป็นตัว มินิทอร์ผมเพิ่ม buff ให้เพื่อนๆที่เป็นตัวสายกายภาพเนี่ยโอกาสติดคีสูงมากขึ้นก็เอาไว้ combo กับลิงแล้วก็ตัววินดี้นั่นเองครับผมให้สามารถจ่ายคีได้เร็วขึ้นแล้วก็ทำ damage ได้รัวๆหรือเอาไว้ combo ในช่วงแรกกับหนูก็ได้ผมทำให้หนูเนี่ยเมื่อโจมตีติดคีแล้วจะมีโอกาสที่การเพิ่ม derby chip ถ้าเกิดว่าหนูมาช่วงต้นเกมคู่กับมินิทอร์บอกเลยว่า บันเทิงนะเล่นสนุกแน่นอนผมเพราะว่าเราจะได้เหรียญการันตีว่า lead เหรียญเริ่มต้นนำแน่นอน ตัว ซี ซี ผมอ่าช้างและมอสอันนี้ต้องใส่อยู่แล้วสำหรับทีมเผ่าสปา ซี ซี อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ต้องใส่เหมือนกันนะผมกับตัวเยติแคะแล้วก็ตัว buff ก็จะเป็นตัวแมวเหมียวนักเวทเพิ่มความเร็วโจมตีเอาไว้ยืนคู่กับช้างหรือว่ายืนคู่กับเยติก็ได้นะหรือว่ายืนคู่กับลิงก็ได้คือมันเป็นตัวที่แบบ อเนกประสงค์มากเลยสำหรับตัวสุดท้ายนะ โดยสำหรับ artifact ครับผมของสัตว์กายภาพก็ใส่อันแรกเลยพลังโจมตีของ unit อันที่สองอ่าความเร็วโจมตีของ unit แล้วก็อันที่สามอันนี้ก็บังคับเหมือนกันนะผมก็คือเพิ่มโอกาส critical เพราะว่าทีมสัตว์กายภาพเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้มันติด crit บ่อยๆผมแล้ว damage มันจะมาเองเพราะฉะนั้นการใส่ตัวเพิ่มโอกาส crit ไปเนี่ยจึงสำคัญมากนะสำหรับทีมนี้ผมคือเคลียร์ first wave แบบรัวๆในส่วนของทักษะผมหน้าแรกก็เหมือนเดิมผมเน้นอ่าเพิ่มพลังโจมตีของ unit ที่เป็นโปรเผ่าสัตว์ป่าไปเยอะๆผม damage ฮีโร่เนี่ยก็ถ้าเกิดแต้มเหลือค่อยมาลงก็ได้ผมไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าเราเน้น damage ที่เป็น unit มากกว่า อ่าหน้าที่สองของผมกับสายกายภาพอันนี้ก็ชัวร์เลยผม damage ที่เป็นสายกายภาพ buff comp กายภาพให้เต็มที่เลย damage ฮีโร่ก็ไม่ต้องเน้นก็ได้นะเพราะว่าเราต้องการให้ unit มันทำ damage ให้ได้แรงที่สุดแล้วก็สาย monster ก็แนะนำว่าเป็น standard ที่เป็นเลเวลห้าเหมือนเดิมนะทั้งแถว แล้วก็ปิดด้วยจบท้ายกับทีมที่ห้าผมหนึ่งในทีมที่คนอาจจะเล่นน้อยหน่อยเพราะว่ามันต้องพึ่งค่อนข้างการเปิดตัวละครให้เวลสูงนิดนึงครับผมกับทีมมนุษย์กายภาพที่ patch นี้ก็ buff มาเยอะพอสมควร โดยสำหรับมนุษย์กายภาพครับผมอ่าฮีโร่ก็แนะนำว่าเป็นตัวรีออน เพิ่มในส่วนของ max เลือดปราสาทแล้วก็กด skill สร้างโล่เทียมเพื่อรับ damage ผมในกรณีที่มอนชนบ้านอ่าก็เรียกว่าเป็นตัวที่เน้นในช่วงของต้นเกมแล้วก็กลางเกมยื้อยื้อหน่อยๆผมแต่ว่า late game ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะถ้าเกิดว่าตัวดาวไม่สูงผม การนำใช้งานของตัว unit อ่าสำหรับ main damage หลักของ deck นี้อ่าก็จะมีสองตัว อ่าตัวแรกเลยผมกับตัวนักดาบอันนี้แน่นอนอยู่แล้วผมนักดาบเพิ่ง buff มาล่าสุดผมเวลายืนคู่กับ unit อะไรก็ได้เนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครของนักดาบผมแนะนำว่าให้ยืนคู่ตัวอะไรก็ได้สองตัวให้ยิ่งเป็นเผ่ามนุษย์ก็ยิ่งดีผมสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง damage บอกเลยว่ายืนคู่ทีนึงเนี่ยหนึ่งดาว damage ก็เป็นหมื่นแล้วผมถือว่าเป็นตัวทำ damage เอ โอ อี ที่ดีมาก ตัวที่สองก็ผมอ่านักรบไวกิ้งอันนี้ก็เป็นตัว main หลักเลยถ้าขึ้นสองดาวได้เมื่อไหร่เนี่ยคือติดหัวลุกว่าผมฟันคิรัวๆแล้วก็ damage โคตรแรงแล้วก็ตีเร็วด้วยทำให้เวลาเจอมอนที่เป็นเป้าเดียวเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา อ่าตัวที่สามครับผมอ่านี่ก็เป็นตัว ซี ซี ตัวหนึ่งครับผม sniper ที่ยิงเอาแน่นอนไม่ค่อยได้ แต่ก็ข้อดีผมคือเราจะใส่ของประดับที่เพิ่มคีทำให้มันก่อนในการทำ ซี ซี สูงขึ้น ตัวที่สี่ครับผมนักยิงปืนใหญ่เอาไว้ในช่วยงานในช่วงต้นเกมครับผมประมาณช่วง wave หนึ่งถึง wave แปดอ่าก็ทำให้เราเคลียร์ wave ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ตัวที่ห้าผมนักธนูอันนี้ก็ช่วยในเรื่องของการโจมตีตัวเป้าเดี่ยวผมเป็นตัวที่แบบกันมือเน่าในช่วงต้นเกมคือ wave อะไรมานักธนูก็สามารถที่จะพอเคลียร์ได้หมดอเมซอนนะผมเอาไว้ boost damage ตัวละครที่เป็น unit สองดาวครับผมยิ่งถ้ามีสองดาวเยอะผมก็ยิ่ง boost damage คือสูงมาก นักเวทน้ำแข็งครับผมเป็นตัว ซี ซี ที่ถ้าเกิดว่าตานั้นไม่ออกเนี่ยคือแบบว่ามีเซ็งแน่นอนนะผมคือเป็นตัวที่ช่วยทำให้เรายื้อในช่วงของกลางเกม แล้วก็ตัวสุดท้ายผมเป็นตัว unit เผ่าอื่นกับช้างแมมมอสอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ทำ ซี ซี โยนถังระเบิดในช่วงของกลางเกมเช่นกันนะผมแต่ถ้าข้อเสียคือถ้ามันมามือแรกเนี่ยก็อาจจะเล่นลำบากนิดนึงเพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบใส่แมมมอส ก็สามารถใช้งานในส่วนของตัวลิงก็ได้เหมือนกันนะผมอ่าอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยว่า ถนัดในเรื่องของการเล่นแบบไหนถ้าต้องการที่การตีมือเน่ายากก็ใส่ลิงครับผมแต่เกิดว่าต้องการเล่นแบบกลางเกม late game ก็ใส่ตัวแมมมอสไปนะ ในส่วนของ Artifact แน่นอนนะผมอันเดิมเหมือนเดิมครับผมเพิ่มแรงโจมตี unit เพิ่มความเร็วโจมตีของ unit แล้วก็ตัวสุดท้ายเพิ่มอัตราคริ จนใหญ่ทีมกายภาพเนี่ยก็มักจะใส่เพิ่มอัตราคริกันทั้งหมดเลยผมเพื่อทำให้ damage มันเร่งสูงที่สุดนะ และสำหรับการอัพทักษะผมของมนุษย์กายภาพ ก็เน้นเพิ่ม buff ที่เป็นเผ่ามนุษย์ครับผมเพิ่มพลังโจมตีของฮีโร่ด้วยเพราะว่าฮีโร่เราเนี่ยตีแรงนะอาริออนยิ่งอัพเยอะก็ยิ่งตีแรงเคลียร์ wave ได้ง่ายขึ้น แถวที่สองครับผมก็เหมือนเดิมเน้นทางกายภาพเหมือนกันครับผมแถวยาวรัวๆเลยโดยเฉพาะไอ้พลังโจมตีของ unit กายภาพอันนี้ก็คือสำคัญมากแล้วก็ monster ก็แนะนำอัพเป็นเลเวลห้าเหมือนเดิมครับผมเป็นค่าเฉลี่ยขั้นต่ำแต้มเหลือค่อยมาอัพอันอื่นต่อ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิว top ห้า meta deck กับผมทีมยอดนิยมประจำช่วงนี้ ก็เรียกได้ว่าเรื่องของการเล่นก็ไม่ต้องซีเรียสก็ได้ผมใครเปิดได้ unit ตัวไหนที่ออกดาวเยอะก็ค่อยเน้นเผ่านั้นเป็นหลักพอเน้นเผ่าได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะต่อยอดไปได้เรื่อยๆเองนั่นเอง และก่อนจากไปผมเพื่อนๆผมเป็น main เผ่าอะไรกัน ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยได้ที่ใต้ description นั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมใช้ในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ